สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับหัวไร่ปลายนาชาแนล เกษตรมือใหม่ใครๆก็ทำได้ สำหรับวันนี้นะคะ เป็นฤดูกาลของอะโวคาโด ผลไม้สายสุขภาพค่ะทุกคน วันนี้น้องนำอะโวคาโดมาฝากเรานะคะ นำมาฝากเยอะมากนะคะ หลังจากที่แจกจ่ายไปให้กับเพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็ญาติพี่น้องได้กินเยอะมากแล้วนะคะ ทุกคน ก็เหลือไว้ที่บ้านแล้วตอนนี้เราเผลอนะคะ ทุกคน เอาผ้าคลุมไว้เหมือนเป็นการบ่มเขาเลยล่ะค่ะ ตอนนี้พอเปิดมาปรากฏว่าผิวนะคะ คล้ำกันหมดเลยนะคะ ทุกคน ก็คือสุกนั่นเองนะคะ เหมือนกับบ่มสุกแล้วเราก็ทานกันไม่ทันนะคะ วันนี้นะคะเราจะนำวิธีเลือกอะโวคาโดสุกนะคะ ว่าเราดูอย่างไรนะคะ และวิธีเก็บอะโวคาโดสุกนะคะ ไว้กินนานๆนะคะ เป็นเดือนๆเลยนะคะ ทุกคน สำหรับวิธีเลือกอะโวคาโดนะคะ ทุกคนให้สุกและก็อร่อยดูอย่างไรนะคะ ข้อสังเกตง่ายๆของอะโวคาโดนะคะ อันนี้เป็นบางสายพันธุ์นะคะ สายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์พื้นเมืองของจังหวัดตากนะคะ หรือว่าสายพันธุ์แฮสนะคะ ทุกคน คือเขาอะเวลาเจ้าผลอะโวคาโดสุกอะเขาจะมีสีนะคะที่เข้มขึ้นนะคะ ออกม่วงออกดำอย่างเงี้ย ก็คือจะเป็นผลที่สุกแล้วนะคะ ทุกคน จะมีบางสายพันธุ์นะคะ ที่เวลาสุกอะเปลือกของเขานะคะ จะไม่เปลี่ยนสีก็จะเป็นสีเขียวเลยนะคะ เราอาจจะใช้มือนะคะ กดเบาๆว่านิ่มลงไหมแทนได้นะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ เราจะใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ ทุกคน ให้ลองจิ้มทางขั้วนะคะ ของผลอะโวคาโดนะคะ ถ้าสุกนะคะ เราจะไม้จิ้มฟันนะคะ จะเข้าไปได้ง่ายนะคะ ถ้าไม่สุกก็คือจะจิ้มไม่เข้านะคะ ทุกคนหลังจากนั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีที่เราจะสังเกตผลอะโวคาโดสุกนะคะ ทุกคน ถ้าเกิดเราทานผลอะโวคาโดที่ดิบนะคะ ก็จะทำให้เรานะคะมีอาการที่ปวดศีรษะได้นะคะ เนื่องจากในผลอะโวคาโดดิบอ่ะ เขาจะมีสารแทนนินนะคะ ในปริมาณมากมีรสขมนะคะ ถ้าเราทานไปก็จะทำให้ปวดศีรษะค่ะ ดังนั้นเราจึงต้องเลือกทานผลอะโวคาโดที่สุกแล้วนั่นเองนะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาเก็บอะโวคาโดที่สุกเกิดจากการบ่มที่เรานำผ้ามาคลุมไว้ในปริมาณมากแล้วก็ลืมนะคะ ผ่านไปห้าวันนะคะ ทุกคน เราก็เริ่มกันจากที่ อ่า เราก็นำอะโวคาโดที่สุกแล้วนะคะ ทุกคนมา มาปอกนะคะ แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นนะคะ ทุกคนจะปอกวิธีไหนก็ได้นะคะ ตามแบบที่เราถนัดกันเลยนะคะ ทุกคนพอปอกแล้วนะคะ ก็อันนี้ของเรานะคะ ก็จะเลือกนำอะโวคาโดนะคะ ที่สุกแล้วนะคะ ก็ใช้ช้อนนะคะ ปอกปอกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นนะคะ แล้วก็ นำใส่กล่องนะคะ กล่องพลาสติกนะคะ หรือว่าหลายท่านก็จะนำถุงซีลนะคะ หรือว่าเป็นถุงพลาสติกนะคะ มาใส่แทนก็ได้นะคะ แต่อันนี้นะคะเราจะนำไว้สำหรับทำนมสดปั่น หรือว่าเราจะทำเป็นพวกหน้าขนมปังแทนนะคะ ทุกคน เราก็เลยแบบไม่ซีเรียสนะคะ กับการที่ผลมันจะเละมากนะคะ ก็เราก็หั่นไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน หั่นแล้วก็นำเนื้ออะโวคาโดนะคะ ใส่กล่องไว้อย่างนี้นะคะ ทุกคน หรือท่านใดนะคะ จะปอกปอกแบบไหนก็ได้นะคะ จริงๆแล้วปอกในแบบที่เราถนัดนะคะ หรือว่าเราจะปอกหั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็ลอกก็ได้นะคะ ทุกคน ทำแบบนี้ก็จะสะดวกจะง่ายนะคะ ยิ่งถ้าผลสุกมากๆเนื้อเขานะคะ จะร่อนแล้วก็ฉีกออกได้ง่ายเลยค่ะ ทุกคน บาง บางคนก็จะอาจจะแบบว่าใช้บีบมะนาวใช่ไหมคะ บีบมะนาวไว้ในผลอะโวคาโด ซึ่ง ซึ่งจะไม่ทำให้จะลดความดำของอะโวคาโดลง แต่ว่าอันนี้เราจะไม่บีบนะคะ ทุกคน เพราะเราเคยได้ลองทำวิธีนี้แล้วนะคะ เขาก็ไม่ได้ดำมากจนแบบเราทานไม่ได้นะคะ พอเราปอกหรือแล้วก็หั่น แล้วนำเก็บใส่กล่องแล้ว หลังจากนั้นเราก็นำไปแช่ตู้เย็นค่ะทุกคน ไปแช่ในช่องฟรีซนะคะ เขาก็จะแข็งนะคะ คงทนก็ทำให้เราสามารถเก็บอะโวคาโดสุกไว้ได้นานประมาณแบบเดือนถึงสองเดือนเลยค่ะทุกคน แต่ว่าที่บ้านเราก็คือจะทานกันเก่งอะนะคะ ก็เลยแบบไม่ได้เก็บไว้นานมากขนาดเกิน สองสาม เดือนอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็มีผลอะโวคาโดที่น้องนำมาฝากเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วิธีการหรือว่าเทคนิคนะคะ การเลือกอะโวคาโด แล้วก็การเก็บอะโวคาโดสุกนะคะ ไว้ให้กินนานๆนะคะ นำไปใช้ได้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ให้กับทุกคนทุกคนนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหัวไร่ปลายนา Channel ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ